สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูมาเที่ยววันลอยกระทงค่ะ นี่นะคะน้องหนูเองพามาด้วย นี่แนะแนะนำชื่อก่อนชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
น้องหนูนะคะชื่อนิชาชื่อนิชานันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูพี่หนูนะคะพี่หนูกำลังจุดเทียน
ค่ะกำลังจุดเทียน จุดธูปจุดเทียนนะคะ
น้ำเยอะมากเลย
ค่ะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำเยอะมากเลยค่ะปริ้งปริ้ง
ไปไปไปลอยกระทงเร็วคนเยอะเร็วคนมาเยอะแล้วนี่
นี่ก็คือคนเยอะมากเลยนะ
คนเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ
เอาเหรียญใส่
ป้าเดินใส่ไหม
สอง
ลูกค้านิชา
น้องนิชา แต่ตอนนี้มาตอน
คนเยอะนะคะ
คนเยอะมากเลย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็แรง
ไปลูกไป
ไปไปลอยกระทงกัน
จิ้ม ไปกับป๊าไป
ระวังนะ
คิวค่ะขึ้นไปค่ะรอบคิวค่ะ